โยนวัสซาบดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Daisho Survival of a Samurai นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวแบบว่า Action RPG นะครับท่านผู้ชมนะแนวซามูไรนะครับนี่โกโดดโกตรึงเอาอ่ะคนดูนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วนะจ๊ะน้องๆนะไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะ เอาล่ะเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับคนดูโคตรโหดโคตรตรึงเฮ้ยนี่ใส่ก่อนเลยเด็กครับเราเป็นแค่สามัญชนคนปกตินี่เป็นไงล่ะนะอันนี้เป็นเกมแบบว่าผู้สร้างเดียวกับ Gladiator Survival in Rome นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าอันนี้เป็นแบบว่าซามูไรนะภาคนี้เป็นซามูไรนะไดโซซามูไรนะครับอันนี้มันหายไปตรงไหนเนาะเฮ้ยอะไรเนี่ยเก็บของนี่ อ๋อยิบกดยิบอ๋อนี่เป็นยาโอเคมีระบบ quest แล้วก็ระบบเลเวลด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะโคตรโหดโคตรตรึงเอาดิเอาดิ 3-1ไม่ถือว่าลุมมาทว่าโคตรโหดโคตรตรึง รอนะครับคนดูนะใส่ก่อนเลย โคตรโหดเปิดก่อนเสียเปรียบกับมีไอ้หนุ่ม เก็บของก่อนเลยเอาของออกทั้งหมดเอา อ๋อเก็บของขึ้นมาเฮ้ย เอาชนะโจรให้ได้ quest มันอยู่มุมซ้ายมือนะคนดูนะมันบอกให้เอาชนะโจรให้ได้เฮ้ยเอาว่ะ ไป let's go นะครับนี่ตอนนี้เฮ้ยมี เก็บของตรงนี้นะว่ะคนดู เอาดิเอาเลยดิครับอันนี้คืออะไรขวานเหรอ เชดเอาว่าโคตรึงโอเคพืชออกทั้งหมด ไปนะครับ quest บอกว่าให้ทำลายสิ่งกีดขวางโอเค ใช้ขวานตัดนี่ว่าคนดู ชัวเดะเป็นไงล่ะโคตรโหดโคตรตึงมาดินี่ ต่อยต่อยต่อยเลยดิ ตามหาท่านพ่อโอเค อยู่ตรงแค่นั้นแหละเจ้าเป็นใครส่งใครส่งเจ้ามาที่นี่ จะเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกเอาได้ปากดีร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คนเติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนสามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมและถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วยเอาล่ะไปสนุกกันเลย ใส่ก่อนในปรูดนี่เรายังไม่มีอาวุธนะคนดูนะถ้ามีอาวุธนี่โคตรตรึงเดี๋ยวกินยาแป๊บนึงจะได้เพิ่มเลือด <laughs> ไม่เงยกินยาเพิ่มความฉลาด โหดโหดโคตรตรึงใส่ก่อนเลย ก็มาดิครับน้องกระมาดิครับน้องเอาว่าเอาไว้สองตัวนี้ไอ้สองตัวนี้ยังไงยังไงพี่ยังไงครับพี่นี่ใส่เลยใส่เลยดิครับ ใส่เดียวใส่เดียว โอ้โหต่อยกันนัวยุคนดู เดี๋ยวเราต้องไปตามหาท่านพ่อนะท่านผู้ชมนะ อันนี้มันยังเป็นในส่วนของ tutorial นะครับ แนวเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มได้เข้าสู่ฉากจริงนะครับผู้ชมนะอาจจะมีของอะไรพวกนี้อยู่ใน map ก็เป็นได้นะคุณโคตรตรึงโคตร god โคตรอันตรายพี่ ไปตรงไหนต่อ อ๋อให้เราทำการหาวัสดุโอเค นี่มันบอกให้เราไปหาวัสดุมาเพื่อที่จะทำทางนะฮะท่านผู้ชมนะตัดต้นไม้ก่อน หาท่อนซุง3อันกับเศษหินโอเค ไม่มีปัญหาครับพี่ เย้เดี๋ยวไปทางนี้โอเค แล้วฉันจะกอดกอดอีกสักพักให้ใจฉันมันได้พักสักที สับ สับเลย นี่โคตรโหดโคตรตรึงคนดูเดี๋ยวเรามาทำแบบว่าทำการแบบว่าหาเจ้าตัวเศษหินนะเพื่อที่จะไปสร้างเจ้าตัวสะพานข้ามกันนะโอเค oh my gosh ฟันช่วงนี้เกมออกมาเยอะมากนะผมบอกเลยนะผม cast แทบไม่ทันเลยนะ <laughs> คนดูเกมมันเยอะพูดมันจะเล่นยังไงทันเนาะทีนี้เนาะคนดูเนาะมาโอเค ทีนี้เราก็ทำการสร้างสะพานข้ามไปสินะ โอเค oh my gosh นี่ทุบ ต้องทุบหลายๆครั้งหน่อยโอ้ my god แต่กินหนักถึงนอตแต่ก็เตรมีอยู่กันนาตุเกกรัมตรูไปดิ ส่วนตอนพ่อโอเคถึงในท่านนาบูโอเคเตรียมตัวไปโอเคลุย Come on man let's go เอาชนะโจรแน่ๆโอ้มันไม่มีอาวุธเลยคนดูมันให้พี่สู้อย่างเดียวเลยสู้โดยที่ไม่มีอาวุธอย่างนั้นเหรอฉันน่ะไม่ใช่ธรรมดานะไอ้น้อง เตะเตะก่อนเลย กำปั้นเหรอเว้ยตอนนี้ ว้ายจะตายจะตุยเลยเด้อจะตุยเลยเด้อเลือดก็ไม่มีเด้อแป๊บนึงเด้อคนดู ไหนเปิดกระเป๋าดูดีไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลยอะเฮ้ย จะตุยแป๊บนึงคนดู เออ สู้ไปก่อนคนดูเผื่อชนะ มาว่ะนี่เอาดิตุยเย่ตุยเย่เลยไหมล่ะน้องโคตรโหดโคตรตรึงฝีมือดีนี่ข้าไม่มีเวลาเล่นสนุกกับเจ้าหรอกนะโอเค เราจะไปตาม quest กันก่อนนะครับช่วงนี้นะมันยังให้ไปในส่วนของ quest อยู่นะลูกเอ๋ย ว่าเบนจิโร่เราชื่อเบนจิโร่เหรอนี่ Daisho Survival of Samurai โคตรโหดโคตรตรึง มา เฮ้ยแต่ภาพสวยนะ มาดูภาพสวยใช้ได้ เดี๋ยวมันให้ไปไหนนี่ อ๋อเคลียร์พื้นที่โอเคทำการตัดต้นไม้ถางพื้นที่นะครับ โคตรโหด โคตรตรึงเลยครับพี่เฮ้ยอะไรหล่นลงมาวะน่ะ เดี๋ยวไปดูดิ เอ้ยนี่อะไรอ่ะเปิดสี หยิบสมบัติบรรจุโอเคเปิดไม่ได้ <laughs> ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ ถามก่อย ทุบทุบ ทุบโอเคสวยครับพี่ทุบไปก่อนคนดู คุยกับเนจิโร่นี่ไปคุย quest สักหน่อยนะครับ ช่วงแรกๆมันไม่มีซามูไรให้เราใช้เลยว่ามันน่าจะมีซามูไรให้เราใช้สักหน่อยนะคุณดูนะผมว่านะฮะ ตัวนี้ก็เปิดไม่ได้อีกของพวกนี้โอ้แย่อยู่ ไปยังมิโนะโอเคมันให้เราเดินไปมิโนะนะครับท่านผู้ชมนะมิโนะน่าจะอยู่ด้านบนนะผมว่า อีบรวย และฉันจะกรอดเธออีกสักพัก มา เฮ้ย โอเคได้ลุย เดี๋ยวตรงนี้มันอันนั้นไม่ได้ใช่ไหม ดับไฟนี่มาโอเคค้นหา เราต้องหาน้ำมาดับไฟนะคุณดูนะโอเคตรงนี้ต้อง เกวียนอ๋อนี่เราต้องทุบตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยวมันให้หาอะไรต้นไม้ใช่ไหมล้อเกวียนใช่ไหมหนึ่งอัน แป๊บหนึ่งนะ อันนี้คลังโอเค เมื่อกี้มันให้หาอะไรนะลืม ล้อเกวียนหนึ่งอันโอเคหาวัสดุล้อเกวียน ตอนสูงมาแล้วนี่5อันโอเควัสดุล้อเกวียนหาวัสดุ ผมคิดว่านะมันน่าจะให้เราค้าในส่วนของล้อเกวียนแน่นอนเลยนะคุณดูนะ เปิด quest ก่อนดิ น้ำดับเพลิงก่อน เมื่อกี้นี้เรา quest ออกทำไมวะ เดี๋ยว เมื่อกี้นี้เอา quest ออกทำไมอ่ะ คนดู กลับมาก่อนกลับมาเอา quest ก่อนนะคนดูนะผมว่านะ เอ๊ะเรามาเอา quest ออกทำไมเดี๋ยวคุยกันจะอ้าวไปไหนแล้วลูกพี่เรา หยิบสมบัตินี่ก็เปิดไม่ได้นะคนดูเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับผมคิดว่ามันน่าจะให้เรา craft นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยอ๋อนี่แต้มพรสวรรค์โอเคนะหาทรัพยากรเฮ้ยเอานักรบแล้วกัน แต้มอาวุธเลยอัปเกรดเลย คาตานะ เอาเลยดิโหดๆตึงๆแต่เราก็ไม่มีในส่วนของดาบคาตานะอยู่ดีนะครับ ให้มาตรงนี้หรือเปล่าอันนี้อะไรเนี่ย ผลไม้ของข้าสามารถช่วยเติมชีวิตเจ้าได้โอเค ตัดก่อนเลยเราลูกพี่ คลังนี่มันน่าจะมีคราฟล้อเกียร์นะผมคิดว่านะฮะ เดี๋ยวไปก่อนเดินไปใกล้ๆมันก่อนนะฝั่งนู้น ไม่ให้ดาบซามูไรพี่ไปสู้สักทีละน้องอันนี้ล้อเกวียน01โอเค เนี่ยมันให้หาอะไรเนี่ยล้อเกวียนเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาน้ำมาตักมาดับมันก่อนนะดูผมคิดว่าเดี๋ยวขอสำรวจแถวๆนี้ก่อนนะฮะ เฮ้ยโอ้โหเจอตอนี่ไงนี่ไงมีแล้วของแถวนี้นี่ผมเห็นล้อเกวียนแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะไม่สู้แล้วกันนะมันเสียเวลาเพราะว่าเราสู้ไม่น่าไหวนะครับคนดูนะ เฮ้ยไปละเด้อนายเด้อเจอกันใหม่ชาติหน้าตอนบ๊ายบาย มันตามมาไม่ยุดเลยว่ะคนดู <laughs> มันเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันน้องเดี๋ยวมาแป๊บรอแป๊บ ฉันอยากจะเอ้ยพวกนี้มันตามคุยมันตามมาไม่หยุดเลยคนดูเอาสักหน่อยดิ เล่นด้วยก็ได้มา เลเวล4โอ้โหตายแล้วว่ะคนดู เตะ เก็บของได้ไหมนี่พวกหานี่ อ๋อนี่ปล้นของเอาออกทั้งหมดโอเค very good เราทำการ เปิด quest ก่อนหน้านี้ได้แล้วโอเค ซ่อมแซม ตีก่อนต้องตีต้องกดตีดาคนดู โคโนดโคตรึงมาลากเกวียนมานะครับมาเติมน้ำซะหน่อย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยครับ นี่นี่นี่โอเค รูดน้ำรูดน้ำ รูดน้ำสักหน่อย โอเค เต็มละ โกโนดโกตรึง เอาว่าคนดู มาเอาน้ำมาดับไฟตรงนี้สินะ very good ไฟสงบลงแล้ว โอเคเชาะเลยทีนี้เข้าไปช่วยเพื่อนนะครับ ข้างใน ข้าเองก็ไม่รู้เลยโทโคจิโร่โอเคอันนี้เรามาช่วยเพื่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ มาไหนมันหายไปตรงไหนไปยังโชอินโอเคโชอินนะครับสหายตกอยู่ในอันตราย ต้องเข้ามาช่วยก่อนนะครับ ตรงนี้ในส่วนนี้ นี่เป็นในโหมดส่วนเนื้อเรื่องนะ ผมคิดว่าน่าจะมีให้เราใช้ในส่วนของของนะครับ ไม่นานหรอก นี่เริ่มมีการ craft ของแล้วนะ โอเคใช้เงินในการ craft สินะ จัวจัวโอเค ซ่อมแซมขวานแล้วก็ซ่อมแซมบ้านสินะโอเคใช้ไม้ เดี๋ยวเมื่อกี้นี้หาวัสดุ นี่ทุบก่อนเลย เอาไม้มาทุบนะฮะท่านผู้ชมนะ สร้างเลยแล้วกัน ป๊อกเหน่งป๊อกเหน่งป๊อกเหน่ง โกโนดโกตรึงเอาว่า เรียบร้อยไหนมาคุย quest ต่อ โอเค quest มันให้คุยกับตาลุงนี่นะครับคุณดูนะ อ้าวคุยยังไงทีนี้ อ๋อไม่ใช่ มันให้ไปฝั่งนี้โอเคโทษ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  ระเบิดจัดการสิ่งกีดขวางโอเคได้เลยครับพี่ เดี๋ยวเราต้องไปค้นของดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรหรือเปล่าในส่วนของโซนตรงนั้นนะเมื่อกี้เนี่ยที่เราไปมานะฮะ นี่ระเบิดสิ่งกีดขวางโอเคให้ใช้อะไรบ้างอ๋อนี่ระเบิดเอ้ยเฮ้ยโอ้โหโคตรโหดโคตรตรึงเลยอะพี่มาดิ ใส่เลยดิครับหมาป่าใช่ไหม โอ้ไม่น่าไหวแล้วนี่ดูจากทรงแล้วนี่คนดูผมน่าจะแตกว่ะ ไปละกูไม่ไหวหรอก ไม่น่าไหวหรอกอย่างงี้ โอ้จะตุยจะตุยจะตุย โอ้ยเอาสักทีเถอะนี่ ตุยเป็นตุย ตุยจนได้ เฮ้ยทำไมมันไม่มีอาวุธให้เราใส่เลยวะคนดูเอา โถ่เอ้ย เนี่ยอัพพรสวรรค์ดิหนึ่ง reset นะหาทรัพยากร แสดงว่าเราต้องอัพอาวุธแน่นอนเลยในดาบคาตานะนี่ดาบคาตานะเอาจากไหนล่ะพี่ฮะ โอ้โหไม่มีอาวุธเลยแป๊บนึงคนดูผมไปหาเดินดูก่อนอาจจะมีอาวุธอยู่ก็ได้นะครับ โหลด skill เดี๋ยวไปเปิดหาเปิดคลังดูก่อนอันนี้คลังแล้ว craft อะไรไม่ได้เลยครับเกี่ยวกับอาวุธเราอะ เฮ้ยหรือว่าโต๊ะ craft นี่มัน craft ได้ไหมคนดูเดี๋ยวผมดูก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นโต๊ะซ่อม โต๊ะซ่อมกำ แป๊บหนึ่งนะคนดูวนมาตรงนี้ก่อน สมบัติขีบโอเคกล่องผู้เล่นแรกๆอ้าวโถ่เอ้ย เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะท่านผู้ชมนะถือว่าโอเคเลยนะครับ เลือดก็ไม่ค่อยมีดูผมว่าผมไปผมน่าจะแตกกว่าคนดูนะไม่น่าจะรอดหรอกนะครับ ดูจากทรงก็น่าจะรู้นะไป level up เฮ้ยเอาว่ะพรสวรรค์มาแล้ว นักเอาชีวิตรอดโอเคเสริมความแข็งแกร่งตอนนี้ลงอาวุธก่อนได้ไหมเนี่ย ปรมาจารย์ไม้เท้าไม้เท้าโอเคนักยิงสลิงเหรอหอกเหรอ หอกทำ damage เพิ่มเติม นี่อัปเกรดดาบนะแต่เรายังไม่มีดาบนะท่านผู้ชมนะไม่รู้ทำไมนะครับ <laughs> ดาบไป craft ตรงไหนผมคิดว่าน่าจะทำ quest พวกนี้ผ่านน่าจะได้แบบใช้ในส่วนของ quest ดาบอะไรพวกนี้หรือเปล่า I am a queen card you want the queen card เฮ้ยต่อสู้เพื่อเคลียร์ต่อไปโอ้โหจะตายแล้วเนี่ยเลือดไม่มีแล้วโอ้ย โอเคจะเดินต่อไปใช่แล้วจะตุยแล้วลูกพี่เปิดทางเถอะ เฮ้ยเกือบเจอหมูป่า จ่ายค่าผ่านทางนะครับโอเคก็ไปจ่ายค่าผ่านทางสักหน่อยนะครับ I am a queen card you want a queen card I'm a queen card I'm a queen card โอเคคุยเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาในส่วนของตรงนี้สินะ นี่อ้าวพ่อค้าตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่าซ่อมแซมบ้านประจำตระกูลโอเค เดี๋ยวต้องหาวัสดุต่อ เฮ้ยไปซื้อไทยวัสดุได้เลยไหมนี่ทีเดียวนี่เฮ้ยได้ของเลยเนี่ย วิ่งไปวิ่งมานั่นแหละปะโถเอ้ย สับบ้านสับต้นไม้ไปใส่ของสักหน่อยนะ ไปไทยวัสดุกระจบแล้วไอ้หนุ่ม มาก็ดู สร้างบ้านการบริหารจัดการของโชอินโอเค ใน quest นี้นะท่านผู้ชมนะผมจะทำการสร้างบ้านต่อ ข้ามเลย7 วิ แต่ยังลูกพี่ เอาตรงไหนต่อโอเคเยี่ยมเฮ้ยได้แล้วว่ะ เอาว่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Daisho Survival of Samurai นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โค้งตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เตือนกันพี่โค้ง channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึงเคอตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย